สวัสดีน้องแบ๊วทีเด็ด7สีคืนหมาหอนนะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะก็สิ้นสุดวันหยุดแล้วนะคะก็ขอให้ เริ่มต้นใหม่นะร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆรวยๆทุกท่านนะเหมือนเดิมนะคะขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนการนะมีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตีค่ะ add ID ไลน์มาหรือจดติดกระเป๋าไว้นะคะ @py24 @py24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะพักยก24จบครบเครื่องเรื่องมวยนะคะทางเลือกใหม่ของคนมวยต้องพักยก24ผู้สนับสนุนรายการนะมากว่า3ปีนะคะก็อัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สียังเหมือนเดิมไม่มีคู่เปลี่ยนแปลงนะสำหรับเรทมวยไทยเดี๋ยวหนูจะมาเติมให้นะวันนี้ก็อาทิตย์นี้มวยง่ายหนูก็เลยทำเสร็จไวก็ไม่เสร็จไวหรอกหนูก็รวบรวมข้อมูลมากว่า 2-3 วันแล้วนะคะก็ว่าจะหยุดก็เลยทำให้มันเสร็จดีกว่าแล้วค่อยพักผ่อนแล้วค่อยมาลุ้นมวยช่อง3มวยอะไรอย่างนี้นะก็อัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สียังเหมือนเดิมนะงั้นหนูรวบรัดเลยนะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะชอบหลังช่างนะก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการอีกครั้งนะ @py24 นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ คู่2นะคะอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นะเจอกับราชศักดิ์เกียรติหมู่5นะพิกัดชก112ปอนด์นะคะคนแพ้ตกรอบทันทีเช่นกันนะเป็นมวยเสือนะคะ ก็ รุ่นราวคราวเดียวกันนะอายุ19ปีเจอกับมวยรุ่นพี่20ปีนะมองว่ารุ่นเดียวกันนะคะความพร้อมอยู่ที่30วันนะ ก็ ส่วนสูงนะคะเตี้ยสั้นหวานแค่เซนเดียวนะมวยคู่นี้นะคะเป็นมวยยะลานะคะเจอกับพัทลุงใต้กับใต้ชกกันนะคะคู่แรกก็ใต้กับใต้นะแต่เจ้าจากก้าน่าจะไปขึ้นทะเบียนหรืออะไรอยู่ทางเหนือนะคะก็ ส่วนคู่นี้ก็เป็นใต้นะคะยะลาเจอกับพัทลุงนะการผ่านมวยนะมุมแดงดูเป็นรองนะ38ครั้งเจอกับ มวยน้ำเงินนะ60ครั้งนะคะก็ราชศักดิ์นะคะ20ปีนะมากกว่า1ปีนะ ก็น้ำหนักไปปล่อยนะมุมแดงเล็กกว่า53กิโลส่วนน้ำเงิน54นะก็หายไปนานนะเจ้าราชศักดิ์นะก่อนหายไปก็ ดูจากประวัติย้อนหลังเท่าที่ย้อนดูนะก็ เป็นนักชกอาชีพคนหนึ่งนะก็ถือว่ามีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะ ก็ก่อนกลับมาชกมวยเสือนะคะก็ส่วนใหญ่นะเวลาชกเลทเปิดเป็นต่อนะไฟที่เจอกับก้องมีชัยนะก็เลทเปิดไปต่อไกลนะแต่เจ้าก้องมีชัยยึกยือไงไปปลายมาไปเตะออกแข้งได้เกือบยอมนะเจ้าราชศักดิ์นะแต่ เจ้าก้องมีชัยเขายึกยือน่าจะตื่นเต้นนะคะหนูก็เชียร์จะช่วย เจ้าก้องมีชัยนะเอ็นดูนะคะก็ล่าสุดนะเจ้าราชศักดิ์ก็มาแพ้เจ้าพายพยัคฆ์นะคะแพ้ลูกเตะเจาะยางนะหนูก็มองว่า สภาพร่างกายเขาน่าจะหายไปนานยังไม่เข้าที่เข้าทางหรือเปล่านะเพราะหนูมองว่าจะล้มกันจะหล่นแหล่ไม่หล่นแหล่ที่ไฟเจอกับเจ้าก้องมีชัยนะแต่ก้องมีชัยเขาไม่ออกอาวุธไงก็เลยมานอนยกนี้นะส่วนอนันตชัยนะก็เป็นม้ามืดนะหนูก็เพิ่งเห็นความเก่งของเขานะคะ เขาก็น่าจะมีสีเสื้อหน้าเสือพี่เอกทัศลาพี่เอกอะไรอย่างเงี้ยแบบเซียนมวยระดับดังๆนะคะอยู่ทีมเขานะเจ้าอนันตชัยนะลานนาวอเตอร์นะก็ชกอยู่ช่อง3นะก็สืบมวยก็เท่าที่จำได้ก็ที่หนูพูดบ่อยๆนะจำได้ว่าเขาเคยแพ้นอกก้าศึกไงเขาขยันออกอาวุธนะตอนนั้นหนูไม่ค่อยสังเกตไงคะ ก็เอาตัวบังแข้งไงนะทีนี้เขามาชกกับเจ้าก้องมีชัยสมมุติถ้าก้องมีชัยออกแข้งหนักๆหนักๆแล้วเจอกับมวยขยันไม่ค่อยบังแข้งหรือว่ามันมีรูมีเหลี่ยมกินกันมันก็อยู่ที่หัวจิตหัวใจการกระหายชัยนะคะก็เห็น ไฟแรกที่ช่อง7นะคะหนูก็ติดใจก็ถือว่าเก่งนะวันแรกครับมีคนแซวว่าหนูไม่รู้จักใช่ไหมหนูก็ไม่ค่อยรู้จักไงไม่รู้เขาเก่งนะคะ ก็เป็นมวยเข่า เดินอย่างเดียวขยันออกอาวุธนะปั้มรัดปตีนะก็ขยันออกอาวุธหมัดหนักต่อยแรงนะคะแต่ก็ดีไปแข็งแกร่งแข็งแรงมีลูกกระหายชัยเยอะนะคะถือว่าเก่งนะคะก็เห็นครั้งแรกก็มองว่าเก่ง วันแรกที่ฟันธงให้ก้องมีชัยหนูก็ไม่ค่อยรู้จักมากพอเห็นแล้วก็รู้ว่าเก่งนะไอ้เราก็ให้เจ้า ก้องมีชัยเป็นเทวดานะอ่านเกมว่าเขาจะสาดแข้งนะ แบบออกแข้งออกแข้งนะรัวๆกินกันนะคะในเกมดันไม่ออกแข้งนะคะก็งึกๆยือๆนะคะก็เลยแพ้ไปนะก็เดี๋ยวถ้าเข้าไปในรอบลึกถ้าสมมติว่ามวยตัวนี้ไปเจอใครที่อาวุธ คู่ต่อสู้ออกแข้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูก็ค่อยขยับขยายเอานะค่อยอ่านตามเชิงนะวันนี้ก็ชอบไปที่อนันตชัยก่อน ส่วนราชศักดิ์นะคะก็ ส่วนใหญ่นะคนก็ฟันธงไปว่าหายไปนานเก๋าเกมนะแต่หนูมองว่าเขาร่างกายไม่น่าจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะจะหล่นตั้งแต่ก้องมีชัยออกแข้งนะแต่มาหล่นครั้งที่2คู่นี้ก็เลยชอบที่อนันตชัยนะก็มองว่า ลูกกระหายชัยเยอะกว่านะแต่มวยมันออก ได้ทั้งสองนะเพราะเป็นมวยชิงแชมป์นะคนแพ้ตกรอบทันทีมันก็ต้องบวก ดวงด้วยนะโชคชะตาด้วยนะก็ชอบตามฟอร์มนะชอบไปที่อนันตชัยร่างกายแข็งแรงกระหายชัยค่ะส่วนราชศักดิ์ไฟแรกมองเหมือนจะนอนไฟสองนอนจริงๆนะก็มองว่าเขาร่างกายไม่เข้าที่เข้าทางค่ะ คู่ที่1ก้องสนั่นสอเทียนโพเจอกับจ่าก้าศูนย์กีฬาห้วยต้ม มวยรอบสาย4คู่นี้คนแพ้ตกรอบทันทีนะคะ ก็ก้องสนั่นนะหนูมองทางหมัดของเขานะออกหมัดยังขาดความระมัดระวังนะ ก็ออกหมัดรัวๆๆๆนะก็มองว่าขยันออกนะคะแต่ความหนักความแรงนะดูไม่นิ่งนะคะวงในดีนะก็ดูว่าดีแต่ว่าเสียเปรียบคู่ต่อสู้นะตัวเล็กนะแล้ววันนี้นะชกกับจากก้าเสียเปรียบ10 เซนเลยนะคะจากก้าปกติเขาชกกับใครเขาไม่ค่อยได้เปรียบนะคะวงในก็ถือว่าโอเคนะคะหนูก็ไม่ค่อยเห็นเขาออกอาวุธนั้นในมวยรอบพยายามดูนะคะส่วนจากก้าแต่จากก้าครบเครื่องการยืนระยะออกหมัดหรือสาดแข้งเจาะยางดูมีจังหวะกว่านะก็ดูจากไฟต์นี้นะมาให้ดูนะโชคพิชิตนะเขาเจอกับโชคพิชิตปีที่แล้วนะมวยรอบปูนเสือแชมป์ที่3ของเสือปีที่แล้วนะบวกหมัดสาดแข้งแทงเข่าวงในนะดูการลองนับดู1 2 3คือสาดแข้งบวกหมัดตามด้วยล็อกคอโยนเข่าเนี่ย แล้วดูก้องสนั่นบวกหมัดรัวๆๆๆถ้าแข็งแรงก็โอเคไง หนูพูดถูกไหมอะ ก็แพ้แรงปะทะนะไฟที่เจอกับโชคพิชิตนะคะก็แรกๆก็โต้ได้ดีแพ้แรงปะทะใหญ่เขานะโชคพิชิตเขาที่3มวยรอบนะจากก้านะน้องเป็นมวยเรียบร้อยไม่กล้าทะเลนเลยดูโง่ๆนะจริงๆเขาเป็นมวยเก่านะพอๆกับนำขบวนนั่นแหละ คู่นี้1 2 3ถ้ายืนระยะอยู่จากก้ากดไม่ลงหนูยังมองว่าจากก้ามีเข่าคือกันนะคะหมัดถุยๆแบบรีบออกถือว่ายังไม่นิ่งพอนะเล็งดีๆนะน้ำหนักหมัดจะกดเจ้าจากก้าลงไหมหรือเข่าวงในไม่ค่อยเห็นเลยนะไม่ค่อยเห็นเจ้ากล้องสนั่นใช้เลยนะคะก็ยังดูไม่ออกนะก็ถ้า1 2 3ยืนอยู่นะ4กับ5ถ้าน้องมีความสามารถชนะจากก้าไปได้ก็ถือว่า
วาสนามวยเขาน่าจะนำพาเหมือนรอบแรกที่หนูเคยพูดไว้นะคะก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทั้งสองนะ
นะคะ เขาวาสนา ไปแชมป์แล้ว มวยคู่นี้อายุ 16 ปี รุ่นราวคราวเดียวกันนะคะเตี้ยสั้นกว่ากัน 10 เซนนะ เจ้ากล้องสนั่นเตี้ยกว่านะคะวัดได้ 160 เซนนะ เป็นมวยมาจากกระบี่เจอกับมวยดอนสักนะ ใต้กับใต้เจอกันนะคะ แต่เจ้า มุมน้ำเงินเจ้าจากก้าน่าจะเป็นอยู่ทางเหนือนะคะ ก็การผ่านมวยดูเป็นรองนะ ก้องสนั่น 20 ครั้งนะ เป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะ ซ้อมที่สอเทียนโพหรือว่าซ้อมที่สอเดชพันธ์นะ เท่าที่หนูเหลือบตาดูนะคะ <laughs> เท่าที่จำได้นะคะ ก็น้ำหนักไปปล่อย 51 กิโล เป็นมวยครบเครื่องศอกสวนแรง ก็ ตามที่หนูเอาคลิปให้ดูนะคะ ก็จังหวะการออกหมัดการยืนมวยการออกอาวุธหนูมองว่าจากก้าเป็นมวยกว่า เพียงแค่เขาเป็นมวยจืดๆเป็นมวยแบบไม่ค่อยทันเลนไงก็เลยดูเหมือนมวยโง่มวยชนบทแต่จริงๆดูไฟอยากจะรู้ว่าเขายืนมวยเป็นไหมให้ดูไฟที่เขาสู้กับโชคพิชิตที่หนูเอามาให้ดูเห็นไหม1 2 3จังหวะที่เขาออก1 2 3บวกกันได้แบบเบียดเสียดสูสีมากเขามาแพ้ไปปลายนะแพ้เล็กนะคะวันนี้เขาไม่เสียเปรียบนะคะก็การผ่านมวยดีกว่า40ครั้งสูงกว่า10เซนนะเป็นมวยดอนศักนะก็เป็นน้องชายของเจ้า สิงขอนลูกดอนศักนะคะเจ้าพายุลูกดอนศักนะคะหรืออีกชื่อหนึ่งจากก้านะศูนย์กีฬาห้วยต้มนะคะ อายุ 16 ปีรุ่นราวคราวเดียวกันชกในพิกัดเขานะเป็นมวยฝีมือเตะหนักต่อยแรงเข่าวงในคือครบเครื่องนะคะก็จังหวะการออกสเต็ปชอบไปที่จากก้าต้นมามีให้ลุ้นหลายก๊อกค่ะ น็อก คู่นี้เอาถึงน็อก สำหรับรองคู่เอกนะเพชรสยามเจอกับ2พยัคฆ์นะคู่นี้พิกัดชก121 ปอนด์นะก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะทุกคนก็น่าจะรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาดีฟอร์มประวัติการชกอะไรก็ชกบ่อยๆก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะก็หนูขอเริ่ม พูดถึงเจ้าสองพยัคฆ์ก่อนนะคะพอดีในคลิปอะหนูตัดต่อหนูเอามาไว้ข้างหน้าไงถ้าหนูตัดคลิปออกอย่างเงี้ยมันจะยุ่งยากนะคะก็พูดถึงสองพยัคฆ์ก่อนนะคะก็เป็นนักชกอายุ 18 ปีนะรุ่นราวคราวเดียวกันเจอมวยรุ่นพี่ 19 ปีสูง 174 สูงกว่ากัน 4 เซนนะเจ้าเพชรสยามเตี้ยกว่านะคะเป็นมวยจากสมุทรปราการนะก็เป็นหลานชายของเขี้ยวพยัคฆ์เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเจอกับมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนะคะก็สไตล์เดียวกันรวดเร็วนะคนนึงเดินได้ถอยเป็นอีกคนนึงถอย
ถอยถอยถอยแล้วออกอาวุธแล้วก็หลอยตีรวดเร็วนะ แบบว่าลักไก่ตีคำว่าลักไก่ของหนูหมายถึงว่าฉลาดอะ IQ ฉลาดหลอยตีเพื่อน ส่วนอีกคนนึงก็เป็น IQ รวดเร็วหลบหมัดหลบทุกอย่างได้แบบ 100% เต็มที่แบบไม่ค่อยโดนอะดูเจ้าหนูย้อนฟอร์มหนูดูแล้วหนูแบบประทับใจน้อง มองว่าเขาเก่งนะ หนูดูเขาหลบหมัดเจ้าฉลามดำดูเขาหลบหมัดขุนศึกเล็กเลยถึงเขาจะพ่ายน็อกนะ เจ้า หนึ่งไอ้เพชรสยามนะ หนูก็มองว่าเขาสายตาดีมากเขาหลบพิ้วไปมาแบบอุ้ยสวยดูแล้วเพลินตาเลยนะ ส่วนสองพยัคฆ์นี่จะเป็นมวยแบบถอยแล้วออกอาวุธถอยแล้วออกอาวุธ แบบว่าเหลี่ยมเล่นเล่นเชิงเล่นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเพชรสยามนี่เดินได้ถอยเป็นสง่างามอ่ะ มันก็ทรงคล้ายๆกันโอกาสแพ้ชนะได้ทั้งคู่นะคะก็ย้อนเวทชกของเจ้าสองพยัคฆ์นะคะปี 67เขายังชก100เดือน7ปี67ยังชก115อยู่เลย116ก็เดือน8 118ก็เดือน12นะคะก็ย้อนดูนะคะ เดือน12ปี6เขายังชก112ปอนด์อยู่เลย แล้วก็เดือน1ปี67 112ปอนด์แล้วเดือน3มาชก114ปอนด์แล้วก็กลางปียังชก112ปอนด์อยู่เลยนะเพิ่งมาชกกับกัปตันทีมนะ ขึ้นมาตอนเดือน5น่าจะ119ปอนด์นะคะเขาก็น่าจะพิมพ์ผิดนะคะ ก็หนูอ่านตามน้ำหนักเวทจริงๆนะหนูไปฟังคนอื่นเขาบอกว่า เวทนี้เป็นเวทของเจ้าสองพยัคฆ์ชกมาปกติ เขาเพิ่งจะชกล่าสุดของเขา120ปอนด์นี่112ปอนด์เมื่อตอนต้นปี67เขายังชก112ปอนด์อยู่เลย กลางปีเขายังชก114ปอนด์อยู่เลย ส่วนเจ้าเพชรสยามเป็นนักชก 19 ปีนะส่วนสูงมาได้ 170 เซนเตี้ยกว่ากัน 4 เซนก็มองว่าหุ่นดีนะคะ เป็นมวยจากกับเชิงสุรินทร์นะการผ่านมวยดีกว่า 100 ครั้ง เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือเจอกับมวยขวามวยฝีมือนะ ก็สไตล์ของเขาก็เป็นผิวอะเดินได้ถอยเป็นผิวหลบหมัดสวยอะมองแล้วสวยอะเพลินตาเลยนะ ส่วนเจ้า สองพยัคฆ์เวลาโดนวงในจะดูอึดอัดหน่อยนะ ดูอึดอัดดูล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นไม่ค่อยผิวอะแต่ถ้าเขาถอยออกมาแล้วก็หลอยตีเพื่อนแล้วก็ออกหมัดสับศอกเขาจะเป็นมวยเชิงเทวดาดูดีนะ อาวุธหนักแรงทั้งคู่นะ น่าจะหนักกว่าเจ้าเพชรสยามนะ อาวุธเขานะแต่ทรงมวยหนูว่าเพชรสยามดูดีกว่านะก็เป็นมวยเทวดาคนหนึ่งมวยเทวดาถอยหลังอีกคนหนึ่งมวยเทวดาแบบสง่างามนะคะแต่เก่งทั้งคู่นะคะ ก็เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายเตะซ้ายล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นศอกอันตรายปลายแข็งแข็งแรงก็สไตล์ยอดมวยนะสง่างามหล่อรูปทรงดีเนื้อตัวดีดีนะหนูไปส่องมานะคะเมื่อคืนนะก็ดูเนื้อตัวดีนะ น่าจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาแล้วนะ ดูทรงมวยแบบว่าดูดีเหมือนสมัยที่เขา10ไฟต์ไร้พ่ายนะหนูก็มองว่าไฟต์นี้น่าจะมาแจ้งเกิด ถ้าแจ้งเกิดหนูมองว่าเสี่ยเดียน่าจะมีโปรแกรม พาไปแบบว่าชกอวดบารมีมวยเขานะมวยคู่บารมีเสี่ยเดียนะหนูมองนะ หนูมองว่ามวยตัวนี้เป็นมวยคู่ ไม่รู้อ่ะในสายตาหนูนะหนูมองว่าเขาเป็นมวยคู่บารมีช่องเจ็ดสีนะคะ ก็3ฟอร์มล่าสุดนะก็เคยชนะคะแนนธีระเดชนะคะแล้วก็มา แพ้สิงห์ดำนะแพ้เก่าแล้ววันนั้นเงาะเงาะแล้วออกแข้งนะถ้ามาแบบเงาะเงาะแล้วเล็งดีๆนะวันนั้นเขาแพ้ความหนักแรงของเจ้าสิงห์ดำแล้วก็มาชนะเพชรสังวานคืนนะหลังๆเรียกฟอร์มกลับคืนมาได้นะรูปร่างเนื้อตัวอิ่มหนำสำราญดูไม่หมองไม่ค้ำแล้วนะก็ชอบมากๆค่ะ
สำหรับมวยคู่เอกนะคะวันนี้มีการต่อให้กัน1ปอนด์นะเจ้าคัมแบ็กต่อ1ปอนด์นะ129กับ130ปอนด์ชกกันนะคะคัมแบ็กทีเคยุทธนานะเจอกับเพชรกิติสจารุวรรณนะคะก็เป็นนักชกรุ่นราวคราวเดียวกันนะมุมแดงเป็นน้อง23ปีส่วน มุมน้ำเงินเป็นมวยรุ่นพี่24ปีนะเต้สั้นกว่า2เซนนะคะ เจ้าคัมแบ็กสูง175ส่วนเจ้าเพชรกิติสูง177นะมองว่า หุ่นดีทั้งคู่นะคะการผ่านมวยนะคัมแบ็กดูดีกว่านะกว่า100ครั้งส่วนเจ้าเพชรกิตินะก็อยู่ที่70ครั้งนะคะเขาก็เป็นมวยทางภูธรนะคะก็เข้ามาชกทางเมืองกรุง ช่วงที่เขาแพ้รวดเขาก็อยู่ยังไม่เข้ามาชกเมืองกรุงหนูจำได้เพราะหนูเคยสืบมวยตัวนี้นะหนูก็สืบจนหนูจำได้เลยนะอาทิตย์นี้หนูมองว่า ทางมวยนะอยู่ในแบบช่องหนูจำขึ้นเองนะหนูก็มองว่าไม่กดดันแล้วก็ไม่ยากนะสำหรับการวิจารณ์มวยนะก็เขาเคยแพ้รวดแล้วก็ หลังจากแพ้รวดก็ไปชกที่ภูธรนะเจ้าแก้วฟ้าน้อยนะแล้วก็ กลับมาชกที่เมืองกรุงไฟแรกก็ชนะก็เริ่มชนะมารวดแล้วก็ขึ้นชั้นมาเรื่อยๆมาจนมาถึงชั้นแบบ ได้แชมป์นะคะแล้วก็ฟอร์มดีเรื่อยๆหนูชอบมวยตัวนี้แล้วหนูก็สืบจนหนูสามารถรู้ว่าสีหน้าเขาแล้ววันนี้เขาจะมาแบบว่าไม่เต็มที่จะแพ้หรือเปล่าสีหน้าแบบโหดดุดันสไตล์ไหนแบบขึงตาแบบไหนเขาจะชนะนะเดี๋ยวหนูจะเปรียบเทียบให้ดูตอนท้ายๆนะก็อย่าว่าหนูแบบว่าเพ้อเจ้อหรือตลกนะสำหรับนักมวยที่หนูติดตามหนูจะสังเกตทุกอิริยาบถนะคะมันใช้เป็นแนวทางในการเล่นได้นะไม่ใช่จะแบบจำแต่เรทมวยจำแต่อะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่คนนะถนัดแบบไหนหนูถนัดแบบนี้ไงมันไม่มีคนสอนหนูใช่ป่ะล่ะหนูก็สืบมวยเองวิจารณ์มวยเองสังเกตเอาเองหนูก็เลยไปมุมมองผีบ้าผีบอหนูไปแบบนี้นะ
ถ้าสีหน้าแบบนี้นะมีความมุ่งมั่นแต่ว่าเพิ่งมาจากแบบว่า มาจากเข้ากรุงอะมาไฟแรกๆนะก็กินดีอยู่ดีเริ่มอืดๆหน่อยท้วมหน่อยนะก็มาตื่นเวทีนะก็ตั้งใจชกนะเป็นไฟแรกนะคะที่ เสียเดียน่าจะมาสร้างนะไปชกที่ศึกเพชรยินดีนะไฟนี้เขาตั้งใจนะแต่เขามาจากบ้านใหม่ๆเข้ามาเมืองกรุงนะคะก็ดูท้วมๆอืดๆแบบว่ากำลังหน่อมแนมแบบว่าตั้งใจฝึกตั้งใจสู้ไงแต่เขาก็แพ้นะแพ้แบบได้ใจนะคะแพ้คิ้วแตกนะคะ
น้ำหนักไปปล่อยทั้งคู่นะคะก็เจ้าเพชรกิติ62กิโลนะส่วนเจ้าคัมแบ็กใหญ่กว่านะ64กิโลนะเวทที่ชกแล้วเก่งของคัมแบ็ก136ไม่เกิน141ปอนด์วันนี้ลดเวทมาชก129ปอนด์นะส่วนเจ้าแก้วฟ้าน้อยหรือเจ้าเพชรกิติชกประจำอยู่127ไม่เกิน136ปอนด์ได้เปรียบ1ปอนด์นะก็ต้องมองสีหน้าเขาด้วยนะอย่ามองว่างานง่ายตอนแรกหนูคิดว่างานง่ายนะคะก็คัมแบ็กเขาก็
มีลูกเตะลูกเก่งของเขาแล้วก็เพชรกิติเวลาเขาโดนหนักๆต้องดูสีหน้าเขาอะว่าเขาจะแบบว่าเขาจะมาแบบไหนเดี๋ยวหนูจะเอาให้ดูนะคะรูปแบบสไตล์ให้สังเกตเอาในเกมนะคะก็มุมแดงนะเป็นมวยซ้ายสูงยาว เข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมขวางหน้าแทงค้ำแทงแรงดีหมัดหนักต่อยแรงบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งนะเจอกับ มวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าแทงแรงดีเตะหนักต่อยแรงปลายแข็งแกร่งแข็งแรงก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องนะคะก็เจอกับมวยซ้ายมวยบู๊นะ เข่า เจอกับมวยบู๊นะส่วนใหญ่นะเท่าที่สืบมานะ comeback ช่วงเขาวัยรุ่นแบบกำลังขึ้นชั้นมาเรื่อยๆเขาไม่ชอบมวยเข่านะคะเขาหนีเข่านะหนูจับทางเขาได้ตอนที่เขาเจอกับ เจ้าพรเสน่ห์นะไฟแรกเขาวางแผนทางมวยหนีเข่ามาได้แบบทั้ง5ยกอะหนีเข่ามาได้แล้วทีนี้มาเจอครั้งที่2นะคะเขาก็ฉลาดอย่างเงี้ยนะคะหนูก็คิดว่าเขาไม่ชอบมวยเข่าเขาดันไป ฝึกหัดตัวเองมาไฟต์ที่2มาสู้เข่ากับเจ้าอะไรนะพรเสน่ห์ได้นะกินกันไปปลายๆสู้กันทีต่อทีทีต่อทีเจ้าพรเสน่ห์ตัวเล็กกว่าเลยแพ้ไปนะวันนั้นอ่านทางว่าเขา จะไม่สู้เข่านะเขาดันไปฝึกฝนมาสู้เข่าได้ดีนะแล้วก็ชนะใหญ่ไปปลายๆนะคะวันนี้เจอกับมวยเข่าอย่างเจ้าเพชรกิติแล้วต่อเพชรกิติ1ปอนด์นะคะเพชรกิตินี่ต้องดูสีหน้าเขาด้วยนะถ้าเขามาแบบหน้าแบบนี้นี่เขาจะเก่งนะถ้ามาแบบเอื่อยๆแบบว่ามาแบบหน้าสีหน้าแบบหนูหนูจะรู้ของหนูนะแปลว่าเขาแบบกินได้นอนหลับอิ่มท้วมหรืออืดๆเชื่องช้าอะไรอย่างเงี้ยกินดีอยู่ดีผู้บ่าวบ้านนอกอะไรอย่างงี้นะคะ
ไฟเนี้ย เขาเป็นมวยแทนนะมาชกช่อง7 คู่2 หรือคู่ 3นะ
ก็หนูก็คิดแบบนี้จริงๆนะ
มาเป็นมวยแทนนะราคาตกเป็นรองเยอะเลยนะเขามาแบบหน้าใสปิ๊งแล้วตั้งใจชกมากๆแล้วมาแบบว่า เข้าใจป่ะแบบมาเที่ยวกรุงเทพใหม่ๆแล้วมาแบบหน้าใสขาวตั้งใจซ้อมตั้งใจฝึกแก้มจะเต็มๆนะคะเขาชนะน็อกเจ้า อะไรนะ มวยของพี่โอมวันของโอมได้อะ ช่วงนี้เริ่มจะมาชกกรุงเทพแล้วก็ชนะเรื่อยๆนะก็เสียเดียเอามาชกศึกเพชรยินดีนะไป8คู่นะมีเขาแพ้คนเดียวนะแต่แพ้แบบได้ใจนะก็ มาจากอุบลแล้วเข้ามาเมืองกรุงมาชกเลยนะก็ตั้งใจหน้าจะใสๆท้วมๆแบบนี้นะถ้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาจะตั้งใจชกแพ้ชนะเขาจะดูมีความตั้งใจมากนะคะแล้วก็เนี่ยไฟนี้นะคะ นี่เขาเอาจริงนะดูหน้าเขาขึงฟึงแบบนี้ถ้าขึงฟึงแบบนี้นี่เล่นไปเลยนะไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่แพ้เขาจะโหดมากเขาจะสับศอกนะคะเขาจะจริงจังเขาจะขึงฟึงใส่แล้วก็ มีศอกสับตลอดแล้วก็เตะขาเจาะยางเดินใส่แลกบู๊ดุดันนะคะเอาถึงน็อกนะคะถ้าหน้าตาขึงฟึงแบบนี้นะไม่ต้องกลัวเล่นไปนะคะแต่ถ้าหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบว่าดูอืดๆดูเชื่องๆดูซึมๆดูไม่ค่อยมั่นใจแบบนี้นะดูเหมือนคนขี้เกียจดูแบบนี้ดูเหมือนลังเลลังเลเหมือนแบบยึกๆยือๆเนี่ยเราต้องดูในเกมนะบางทีเขาอาจจะหล่นร่วงเร็วนะ แต่นี่คู่ต่อสู้นะเจ้าฉมวกเพชรชิงนอนก่อนนะตอนแรกๆหนูก็ตกใจนะหนูเล่นเขานะเขาเหมือนแบบโดนนี้หน่อยเขาหน้าตาเขาแบบว่าสั่นสะท้านเหมือนกับจะไม่เอาเหมือนใจจะไม่เอาเหมือนจะหล่นจะร่วงเหมือนเจ็บเหมือนสะดุ้งอ่ะทีนี้
ออกแข้งนะก็เจ้าฉมวกเพชรนะชิงนอนก่อนนะเจ้าฉมวกเพชรไม่ชิงนอนก่อนหนูก็มองว่าเขาอาจจะนอนนะเพราะว่าหน้าตาเขาดูแบบว่า เป็นแบบอืดๆช้าๆแบบเหมือนคนแบบว่าอืดๆกินได้นอนหลับเพิ่งมาชกอะไรอย่างเงี้ยแบบซ้อมน้อยอะไรอย่างงี้นะแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยขี้เกียจน่ะ มันก็แพ้ได้ชนะได้แต่ต้องสังเกตนะแต่ไฟต์นี้ถ้าเจ้าฉมวกเพชรไม่ชิงนอนหนูว่าเขานอนนะคะเพราะดูหน้าตาเหมือนไม่เอานะหนูตกใจ พอเห็นเจ้าฉมวกเพชรนอนหนูค่อย ส่วงวาบ <laughs> ก็ตามนี้นะ สังเกตเอาแค่นี้นะมันไม่ใช่เรื่องตลกนะนี่มุมมองหนูนะ ใครไม่เชื่อก็สวนแล้วแต่อย่ามาหัวเราะมุมมองหนูหนูแนะนำดีๆถ้าหัวเราะต่อไปหนูจะไม่แนะนำแล้วนะ นี่เห็นไหมมั่นใจแล้วเห็นไหมหน้าตาแบบว่ากุ้มกิ่มอย่างนี้เขาน่าจะแบบเขากำลังดังกำลังมีชื่อเสียงเขาน่าจะมีแฟนเปล่ามีความรักนะกินได้นอนหลับนะคะก็ดูแบบว่าเหมือนซ้อมไม่ได้ซ้อมไม่ค่อยได้แล้วก็มันจะออกทางสีหน้าแต่ถ้าเขามาแบบจริงจังขึงฟึงสีหน้าแบบทะมึงทึงขึงตาใส่คู่ต่อสู้ นั่นแหละศอกมาแบบรัวๆๆๆเอาถึงน็อกทุกครั้งนะคู่นี้ชอบไปที่เพชรกิตินะก็สังเกต comeback ดีๆ comeback เขาก็ไม่ธรรมดานะคะก็ดูในเกมก่อนนะบางทีเผื่อเขาออกแข้งออกอะไรเจ้า เพชรกิติสะดุ้งพึบพึบพึบดูหน้าตาดูแบบไม่สู้ดีดูแบบกลัวมวยทางมวยมันข่มกันแล้วค่อยว่าไปตามเกมนะส่วนตัวนะถ้าเกิดมาแบบขึงฟึงทะมึงทึงขึงตาแบบจริงจังแบบกระฉับกระเฉงหน้าแบบตอบๆหน้าแบบ เอาจริงเอาจังอะเล่นได้เลยนะวัดดวงไปเลยค่ะคู่นี้ชอบมากๆชอบสุดๆมองว่าจะชนะทางเจ้า comeback นะถ้าเขาพกหัวใจพกร่างกายดีๆมาแบบว่าเขามีทั้งทางเข่าทางแข้งทางศอกนะคะมองว่า เขามาเหนือเมฆอะแล้วได้เปรียบ1ปอนด์ด้วยนะถ้าจะแพ้ก็คือแพ้ลูกหัวใจข่มกันหรือว่าลูกเตะลูกหนักนะคะทนไม่ได้แค่นั้นเองค่ะฟันธง คู่นี้นะคะว่าจะใส่มงกุฎเทวดาให้เจ้าเพชรกิตินะก็ยังไม่ใส่ดีกว่าเดี๋ยวดูหลังชั่งอีกทีค่ะอันนี้หนูพูดจริงให้สังเกตคนที่ติดตามจะรู้ถ้าหนูจริงจังพูดเป็นเครือข้องน่องอย่างเงี้ยผิวสลวยยาวไม่ต้องท่องบทนะคะแปลว่ามวยตัวเนี้ยไม่ธรรมดาค่ะ
เว้ามากข่อยละเบื่อหน่ายในความสวยของข่อยพี่น้อง เออ
ทีเด็ดเจ็ดสีคืนหมาหอนอาทิตย์นี้นะคู่ที่1นะเป็นมวยรอบปูนเสือนะคนแพ้ตกรอบทันทีชอบที่จ่าก้านะคะก็มองว่าทางมวยฝีมือมวยหลากหลายกว่าดูเก่าเกมกว่านะคะก็มีวินาทีทองต้นๆโอกาสหล่นร่วงสูงนะคะคู่นี้และคู่2ชอบไปที่อนันตชัยตามเชิงตามฟอร์มเลยค่ะและคู่3ชอบมากๆชอบไปที่เพชรสยามนะคู่นี้ให้เป็นทีเด็ดมวยเทวดาค่ะมองว่าเป็นมวยสร้างนะคะก็ดูโง่เฮงดูราศีดูสีหน้าเนื้อตัวนะน่าจะความมั่นใจน่าจะกลับคืนมาแล้วนะสไตล์ยอดมวยกลับมาแล้วนะและคู่4นะชอบไปที่เพชรกิตินะคะก็ชอบตามที่หนูพูดไว้เลยนะไว้เจอใหม่อีกทีชอบหลังช่างค่ะก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันอีกทีเช้าวันอาทิตย์เลยนะคะขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ก็พูดจาไม่ไพเราะยังไงก็ผิดพลาดประการใดขออภัยทุกๆกรณีนะคะอย่าลืม @py24 @py24 พักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการขอบคุณค่ะ